บอกว่านางบีไม่แคร์ดูซิสามีบอกว่านางบีไม่แคร์ไม่แคร์ได้ไงคะที่รักคะ care about you ตลอดเด
กอดกู
กอดจังใด
I want to lay on you.
เอานอนลง
อันนี้
เอานะคะไอ้สติ๊กอยากนอนลง สติ๊กอยากนอนลงกับเมียค่ะ อยากได้อย่างน้อบัดนี้เนาะ
มี
อยากได้อหย่างน้อมีพิรุธอหย่างน้อ
มีเพลน
บรรยากาศดี บรรยากาศบ้านพี่ดีมากเลยค่ะ ดีหลีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะนาง บี
How you want I lay?
อย่าเฝ้าลุกขึ้นก่อนบักคามึงสิมานอนทับขากูหาสิแตกหยังให้เอานอนลงบัดนี้ หันหน้าไปพุ่น no one can see หันหน้าไปพุ่นรถ องค์หญิงรถเข้าทรงอีกแล้วค่ะ รถ อีหนูเป็นหยัง องค์หญิงรถเข้าทรงอีกแล้วค่ะมูเจ้าค่ะ อีหนูเป็นหยัง
เออ
โอ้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 อีหนูเครียด องค์หญิงรถเข้า ร่างทรงหญิงรถเข้าแล้วนะคะ หักเมียแฮงอีหลีค่ะ อีหนูเป็นหยังป้าดหญิงรถเครียดค่ะมูเจ้าขาหญิงรถเครียด หญิงรถเอาหยังก็ เอาหยัง ว้าวว้าวเอาหยังเอาแฟบ่ป้าดเอาแฟไอ้หนูกินแฟใหญ่ไปได้ มันสกีแตกกาแฟใหญ่กินละจอย โอ้เดี๋ยวเอาให้เด้อป้าดองค์หญิงรถเข่าค่ะ องค์หญิงรถเข้าทรงนะคะเจ้าขา บ่ธรรมดาเนาะ <laughs> องค์หญิงรถนะ คะ
I need the music.
โอ้ออฟอยากเปิดเพลง
Change.
อยากเปิดเพลง อยากเปิดเพลงหนูจะเอาเพลงหยัง ต้มไก่บ่ เอาเพลงต้มไก่บ่บ่อยากกินต้มไก่
บ่
เอาบ่เอาบ่เอาบ่อยากกินเพลงบ่เอาเพลงฮะ
ดาว ดาว
เพลงเด้าปัดดิเธอหญิงรถเบาเป็นละค่ะตบมือให้หญิงรถค่ะ หญิงรถจะเอาเพลงเด้ากาแฟเอ้ยกาแฟเอ้ยหนูจะเอาทีมของแฮงมาพ่อขายอยู่นี่เด้อเข้าใจบ่อะอย่าดมอย่ามอง เออเออเออเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้ไอ้หนูนอนลงดีๆนอนลงดีๆอย่าเบียงอย่าเบียงเข้าใจบ่เดี๋ยวเอาให้เด้อหนูเด้อ เสร็จไล่ออกเสร็จไล่ออก เอาอันจะเฮ็ดตามเงียบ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 เสร็จไล่ออกเสร็จไล่ออก โอเค เก่งจังเลยตบมือให้ตัวเองค่ะ
Voilà.
ชูมือขึ้นหนึ่งนิ้ว ชูมือขึ้นหนึ่งนิ้ว สองนิ้วค่ะสองนิ้ว บอกแม่น ชูมือขึ้นหนึ่งนิ้วค่ะ สองนิ้วค่ะ สองนิ้ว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 ค่ะ สองนิ้วชูมือขึ้นสามนิ้วค่ะ อัดสามแมงตีอันนั้นมันสี่อันนั้นมันห้าเนี่ยสามนิ้วค่ะ สามนิ้วชูมือขึ้นสี่นิ้วค่ะ สี่ สี่อย่าหยิกเลยอย่าหยิกเลยอย่าตีเลย โอ้ยยิงรถดิรถอีหนูหันหน้าไปพุ่นหันหน้าไปพุ่นสวัสดีค่ะก่อนหนูสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวยๆเฮ็ดดีๆเดี๋ยวทุบเฮ็ดดีๆเออเก่งมากปรบมือให้ตัวเองค่ะ ดีดีดีเออโอ้โอ้เดี๋ยวไอ้ส่งให้เดี๋ยวไอ้ส่งให้อย่าเฮ็ดจังซี่ใส่มือใดมือใดเอามือใดเอามือใดตีมือนี่บ่ นี่ นี่ มึงเป็นคนบ่ดี มือนี่แมันบ่ตี สิเฮ็ดอีกบ่ สิเฮ็ดอีกบ่ ปาดไห้แล้ว น้องกูเอากาแฟมาให้เอ้ย เอากาแฟมาให้เอ้ย โอเค ขอบคุณค่ะขอโทษด้วยกัน ขอโทษด้วยกัน ดี ดี เอ้ยฮักอีหนูเด้อ เอ้ยฮักหนูเด้อ เออโอ้ยองค์หญิงโดนค่ะ อย่าเครียดนะเสร็จไลน์ออก เสร็จไลน์ เสร็จไลน์ เสร็จไลน์ออกหันหน้าไปพุ่น หันหน้าไปพุ่น นอนดีๆนอนหยับขึ้นมาพี่ อย่า อย่าเดี๋ยว โอ้ยอีห่าเนี่ยอีโนเต็ด อันนี้สมจอยยาทีมเก็บขึ้นมา มือไหนครีมนวดผมเก็บขึ้นดีๆอย่าเฮ็ดโทรศัพท์เย้ยอย่าเฮ็ดโทรศัพท์เย้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด นี่
You never stop her like that.
นี่
มึงบ่ต้องทุบจริงก็เจนซี่
กูบอกเคยถูกบอกเอาก็ลืมไป
My God กูเด้งนี่
ว่ากูลืมไปว่ากูบ่เคยตีน้องจังซี่บอก เออเอาสมมติว่าเป็นความรู้สึกออกมาจากข้างใน เข้าใจบ่ อีหนูเป็นอย่าง ยิ้มแล้วค่ะยิงเลิศ อายามองบ่
เออ
เออยาดมเอานี่เอาดม เออ เอานี่
บ่แม่น
ดม เอาอีหนูเอาเทียนบ่ เอานี่เออเอาเทียนให้หนูเอาเทียนไปล้นหัวโคยเด้อ เอออย่าเป่าเป่าหาแม่มึงสิลูกอีนอแตด เออ เห็นบ่นี่ควนมันขึ้นนี่ ลูกอีฮานี่ พ่อแม่มึงสี่กัน อีหยัง อีหนูเป็นหยัง หนูเป็นหยัง หนูดีใจดีใจฮะเก่งจังเลยค่ะ
อืม
เก่งจังเลยค่ะ อีหล่าเอ้ยเก่งแฮง เอาหอมเมื่ออีก หอมเมื่ออีก เอ้ย เก่งจังเลย เอ้ย เก่งหลายนะคะเนาะนี่ เก่งแฮงค่ะ เก่งแฮงนะคะ อีหนูกินข้าวแล้ว กินข้าวบ่ กินข้าวบ่ หนูกินข้าวบ่ กิน อย่าตีกู มึงตีกูให้หยัง มึงตีกู ฮะ
มึงบ่ตี มึงบ่ตีกูเสียนสี
โอ้ยเจ้าเอ้ย คือแฮงบักสติ๊ก เอามาพี้ มาพี้ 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 องค์หญิงรถลง นี่ นี่นะ ตีจังซี่อีกนะ สิทุบหน้านะ เข้าใจบ่ เข้าใจบ่นี่ องค์
มึงบ่ตีหน้า บ่ตีมือกู
อะ เอากะหญิงโรสเนาะ เวลาเฮ็ดผิดเอื้อยก็ต้องตีแหละเนาะ ใส่มือใด มือใด มือนี่ มือนี่
With the brush.
ฮะ
With the brush.
มือนี่บ่ มือนี่ติ มือนี่ติ มือนี่แม่นบ่ มือนี่ มือใดตี มือนี่ มือนี่บ่ เอามา ง้อย เอามือมา เอามือมา ตีแม่นบ่ ตี ตีเลยแม่นบ่ นี่
Oh my God! What the fuck? My God มึงตีกูอีหลี
ฮะ
มึงตีกูอีหลี
เอามึงบ่ให้กูตีอีหลี มึงสิให้กูตีเล่นๆ ติ
อันนี้เจ็บ เอ้ย ไม่ต้องนี่
มึงตีกูอีหลีว่าซั่นนะ